ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดสถานที่จัดงานแต่ง เวียร์ ศุกลวัฒน์ วิกกี้ หรูหราสมความแพงมากๆ เปิดสถานที่จัดงานแต่งงานพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับแฟนสาวนอกวงการ วิกกี้ หรูหราสมกับเป็นงานแต่งที่หลายคนรอคอย ใกล้จะถึงวันแต่งงานเข้ามาทุกทีแล้วครับ เชื่อได้ว่าพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับแฟนสาวนอกวงการ วิกกี้ ต้องตื่นเต้นอย่างแน่นอน หลังเมื่อไม่นานมานี้ ทั้งคู่เดินสายแจกการ์ดกันอย่างหวานชื่น เชิญเฉพาะแขกภายในที่สนิทและบุคคลที่เจ้าตัวรักและเคารพเท่านั้น โดยในการ์ดระบุสถานที่จัดงานที่โรงแรมคาเพลล่าบางกอก โดยโรงแรมคาเพลล่ากรุงเทพตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยทับสอง ถนนเจริญกรุง แขวงยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพ โรงแรมบูติกแบรนด์หรู สไตล์รีสอร์ทแห่งใหม่ บนถนนเจริญกรุง ในโครงการเจ้าพระยาเอสเตท สถานที่แห่งนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการจัดงานเลี้ยง งานเฉลิมมงคลสมรส พิธีหมั้น และพิธีวิวาห์ในรูปแบบต่างๆ ภายในห้องบอลลูมและบนพื้นที่กลางแจ้ง ห้องบอลลูมรองรับแขกได้สูงสุดถึง เก้าร้อย ท่าน ห้องบอลลูมกว้างใหญ่โอโถง สวยสง่าด้วยพื้นที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตร สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาจากมุมสูงแบบพาโนรามา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ภายในตกแต่งด้วยกระจกบานใหญ่สไตล์วินเทจ เพดานสูงกว่า หก เมตร ด้วยผีเสื้อแก้วเจียระไน ผลิตด้วยเทคนิคการเป่าจากช่างศิลป์มืออาชีพ ห้อยระย้าอย่างวิจิตรงดงาม ห้องบอลลูมแห่งนี้สามารถรองรับผู้มาร่วมงานได้มากถึง เก้าร้อย ท่าน เมื่อรวมบริเวณส่วนรับรองด้านหน้า เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการจัดงานเลี้ยงในทุกรูปแบบ อาทิ Sit Down Dinner หรือค็อกเทล เป็นต้น พื้นที่ courtyard ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับการจัดงานกลางแจ้ง พื้นที่บริเวณ courtyard ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีพื้นที่มากกว่า สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร สามารถรองรับผู้ร่วมงานได้มากถึง สองร้อย ท่าน เหมาะสำหรับการจัดงานสังสรรค์และงานเลี้ยงสไตล์ค็อกเทลในสวนสวย หรือ After Party แบบกลางแจ้งเพื่อรับลมธรรมชาติ และชื่นชมทัศนียภาพ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ